สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ppk Copy นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นกับพี่เมฆนะฮะ วันนี้ผมจะมา cast เกม RoV นะครับผม พี่เมฆบอกหน่อยสิว่าจะเล่นโหมดอะไร พี่เมฆได้ยินบ่พี่เมฆบอกหน่อยสิว่าจะเล่นโหมดอะไร รู้แล้วพี่เล่นโหมดอะไร 5v5 5v5 ไหมเดี๋ยวหนูเปิดตัวโปรให้ดู 1-1นะบัตร solo battle โอเค ได้มาดิ เอาเลยพี่ ห้าห้าหรือหนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งอะโอเค สร้างเกมหนึ่งหนึ่งนะ อุ้ย กดผิดนะฮะ พบเพชรงาม เริ่มเกม วันนี้เราจะมาเล่นตัวโปรพี่เอาตัวไหนก็ได้อะที่มันเป็น mage เล่น mage พี่เล่น mage ใช่ครับ วันนี้เราจะมาแข่ง mage กันนะ วันนี้จะมาแข่ง mage กัน เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าตัวโปรหนูคือตัวอะไร เพราะหนูเคยไม่เคยเล่นเลยตัวนี้ ซึ่งอยากลองเล่นมานานแล้วนะฮะ เฮ้ยลุงเนี้ยตัวใหม่ดีกว่า แต่ผมใช้ mage warp กลับ warp กลับฐาน warp กลับฐาน warp กลับ warp กลับไปมา <laughs> เมื่อกี้เพิ่งดูคลิปพี่กายไป พี่กายสอนเล่น มาพี่แน่จริงก็มาเลย คืออะไรวะเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าผิดตัว โห ก็นึกว่าถูก เออเออช่วยด้วยช่วย ทีนี้แตกแน่ ทุกคนเชื่อผมนะ แตกแน่นอน แตก นี่ skill เดี๋ยวพี่จะเห็น skill ล็อกหนู อืมมึนดิมึนไปดิ อุ้ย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  หนี หนีก่อนหนีก่อน อันนี้คืออะไรวะ อืม พี่ต่อไปเล่นแทงนะ ต่อไปแทงพี่แบนตัวหนูอะไรแทงอะต่อไปอะ อืม อยากโดนเหรออยากโดนเหรอ ไม่วัดไม่วัด ไม่วัดไม่ชอบวัด พี่ต่อไปเล่นแทงพี่แบนตัวอะไรหนูหนูแบนคีพี่ หนูไม่บอกหรอกว่าหนูชอบเล่นตัวอะไร พี่แบนตัวไหน ที่มันดูดเลือดปะ อะไรนะ อันติกระโดด อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว อะไรตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะพี่ อันกระโดดฟาด กระโดดฟาดมันก็ไม่ได้มีแทงนะ หนูไม่เคยเห็นแทงกระโดดฟาด ทุ่ม เออไป ไม่เอาหนูเด็กในป้อม พี่ต่อไปเล่นเมดหรือว่าอะไรดี เล่นแทงไหมต่อไปแทงแข่งแทงกัน โอเคนะ พี่ไม่ต้องแบนอะไรเลย แบนตัวอะไรไม่ได้ พี่ให้จบป้อมเลยเพราะว่าหนูไม่ถนัดตัวนี้ พี่จบป้อมได้เลย ถ้าพี่อยากคิวเยอะๆพี่มานี่ดิ แต่ ใช้อันติ <laughs> พี่มาไอ้นี่หน่อย ขอร้อง มาจบป้อมหนูหน่อย เออจบป้อมเลย พี่ต่อไปเล่นเล่นแทงนะ แบนตัวอะไรไม่ได้ เล่น อ้าวทำไมอะ จริงปะ ได้งั้นก็รอแป๊บ ออกแล้วออกแค่อันเดียว ช่วยพังป้อมหน่อยจะได้ไหม ขอลองนะ จะได้ไหม ช่วยพังป้อม โอเค ขอบคุณ โอเค พี่แม็กพังป้อมแล้วนะ คือผมไม่ถนัดตอนนี้อะ เดี๋ยวต่อไปเล่นแทงนะพี่ เออแทง ตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ หนูแบนไอตัวคีอะพี่อะแบนคีพี่ คีหนูชอบเล่น หนูแบนคีพี่เพราะว่า อืมแบนคีพี่เพราะว่าคีตีแรง พี่แบนตัวอะไรหนูแทงอะ ก็ไอตัวคีนั่นแหละ ความเคียนจะบังเกิด เมื่อเราใช้ และมีอันติ แม็งมันเป็นเด็กพี่เนื้อมันเหนียว ใช่พี่เนื้อมันเหนียว แต่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียดายยังไม่ได้สกิล แตกดิ ก็มันเป็นกฎ มันไม่ใช่กฎ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่กฎของ RV พี่ เล่นยังไงก็ได้ ทำไมอะ อันนี้หนูให้พี่ไปก่อน เพราะว่าตายไปแล้ว แล้วพี่บอกห้ามเข้าป้อมไง ไปแล้วจ้า แตก แตกเข้าป้อม ตึ๊บ โดนสายฟ้าไป แตก ทุกคนคงไม่รู้สินะว่าผมจะออกอะไรอะ ผมจะบอกเลยผมจะซื้อนี้มา ล่วงหน้าไปก่อน ฮะ แม็กถนัดมาก เข้ามาดิ อย่าพังป้อม แตกอีกแล้ว ฮ่าฮ่า นี่แหละเรื่องชั่วที่แม็กชอบทำ ตึ๊บ ถ้ากล้าบวกจะเข้าป้อม อย่าได้บังอาจเชียวล่ะ ฮ่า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  อุ้ย ของของเราได้เลย นี่เป็นไงล่ะ เอาตัวรอดเป็นเกาะ ตีไม่เข้า ตีไม่เข้า ตีไม่ค่อยเข้า ตีไม่ค่อยเข้าอะ จุ๊บ ที่ต่อไปไฟเตอร์นะ เหนียวออกของน้อย มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ อืม อืม จุด <laughs> เป็นยังไงล่ะ จึ๊บจึ๊บ เอานี้ซื้อไป ตึ๊บ ก่อนอื่นเราจะต้อง อืม ปอง มีเกาะด้วย มีเกาะด้วยนะ มีเกาะด้วยนะ มันสู้ไม่ถอยพี่ เอื้อ พี่เขาออกอะไรวะ อืม เดี๋ยวขายก่อน อืม ไม่รู้สิพี่ สโลเยอะแท้ลุงเอใช้ล้างสถานะออกมาดีกว่า จี้มาช่วยตีป้อมมันที ไปเล่น 5v5 กัน อืม อืม จุ้มจุ้มจุ้ม แตกแล้ว ปะโถย สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จากทุกวันนะครับผม บ๊ายบาย